สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam อืม นี่ก็ มาเหมือนเดิม ไม่ค่อยได้อัด Socialcam แล้วตอนนี้
ดูด้วยเวลากี่โมงแล้ว
อืมนี่ตอนนี้อยู่กับเพื่อน เนี่ยเพื่อนอยู่นี่ อืม น้องเฟย์ไมคิด
สวัสดีน้องแฟนไมคี
นี่นะ อยู่พระรามสองสอนอท่าข้ามมาปะล่ะ บ้านตำรวจกล้ามาก็มานะ อืม อาทิตย์หน้าก็ไปเรียนแล้วนะ เลิกเที่ยวแล้วไม่ต้องชวน ตั้งใจเรียนอยู่กับเพื่อนนี่ อ่ะ พูดมา
ก็ไม่มีอะไรมากอะโสดอะซิงเกิลจุ๊บจุ๊บ
โปรโมทหน่อยนะ เพื่อนเขาซิงเกิล โสด
ซิงด้วย
ซิง ซิงอะไร อันนี้ก็ไม่รู้นะ อืม นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัดให้ใหม่ก็ได้ จบฝันดีนะ